ทีนี้ครับเรามาประเด็นเรื่องของการถูกกล่าวหาว่าฮั้วประมูลนะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันว่ามันมีหลาย ๆ เคสอย่างยกตัวอย่าง มาซื้อซองประมูลตั้ง สามสิบสอง เจ้า แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยมันมาประมูลแค่ สาม เจ้า และประกอบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็ให้ข้อมูลว่ามีบางเจ้าเขาโดนข่มขู่
อืม
นะฮะมันก็เลยนำข้อมูลนี้มาประกอบกัน ทีมข่าวครับเราพยายามที่จะติดต่อไปยังบริษัทอื่น ๆ ที่ซื้อซองประมูล แต่ไม่ยอมเข้ามาประจมาประมูลจริง
อ่า
แล้วก็จะพยายามจะถามเขาว่าเอ๊ะถูกขู่จริงหรือเปล่า
ทำไมถึงถอนตัว
เออเหตุผลคืออะไร ปรากฏว่าก็มีทั้งให้ความร่วมมือและไม่ให้ความร่วมมือนะครับในการให้สัมภาษณ์กับเรา ไปไล่เรียงกันเลยครับ โครงการที่อ้างอิงถึงนี้ก็คือโครงการประกวดราคาจ้างก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดห้า สายตำบลลำลูกบัวบรรจบทางหลวงหมายเลข สามสี่หก ด้วยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-bidding ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกรมทางหลวงครับ วงเงินงบประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้าน ที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด ชนะการประมูล และที่สำคัญชนะการประมูลโดยเสนอราคา สองร้อยสี่สิบ ล้าน ต่ำกว่าราคากลางตั้ง หนึ่งร้อยสิบ ล้าน กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทำให้ ดี เอส ไอ สงสัยโครงการนี้มาก เพราะตอนแรกประกอบกับคุณเสนอราคาก็ต่ำกว่าตั้ง หนึ่งร้อยสิบ ล้านแล้ว แล้วพอไปดูในรายละเอียด มีบริษัทสนใจซื้อซองไปถึง สามสิบสอง เจ้า อันนี้ก็คือรวมถึงปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างด้วยที่ชนะ แต่ถึงเวลาจริงซื้อซอง สามสิบสอง กลับเสนอราคาแค่ สาม เจ้า
โอ้หายไปเพียบเลย
หายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทีมข่าวตรวจสอบข้อมูลบริษัทคู่เทียบ และบริษัทที่ซื้อซองอีก สามสิบเอ็ด เจ้า ที่ไม่นับบริษัทกำนันนก นำรายชื่อบริษัทจากข้อมูลในเว็บไซต์ แอค เอ ไอ มาสืบค้นพิกัดที่ตั้ง ก็พบว่า โอ้โห สามสิบเอ็ด เจ้าที่เหลือเนี่ย เป็นบริษัทตั้งอยู่ที่นครปฐมแค่ สาม เจ้านะ ทั้งๆที่งานเป็นเป็นงานในนครปฐม ที่เหลือบริษัทอยู่นอกจังหวัด มีทั้งจังหวัดใกล้เคียงอย่างกรุงเทพปทุมธานีราชบุรี แต่ก็มีหลายเจ้ามาไกลเลยครับ บริษัทอยู่บุรีรัมย์ยโสธร นราธิวาส
อืมอืม
แต่มารับงานไกลถึงนครปฐม โดย สามสิบเอ็ด บริษัทนี้ครับ มี สอง บริษัทเป็นคู่เทียบที่แข่งเสนอราคากับบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ ขณะที่อีก ยี่สิบเก้า บริษัท ซื้อซองเฉยๆ ถึงเวลาจริงๆไม่เสนอราคา ทีมข่าวสืบค้นเบอร์ และพยายามติดต่อ ยี่สิบเก้า ที่เหลือที่ไม่มาเลย ปรากฏว่ามีแค่ สาม เจ้าเท่านั้นที่ให้ข้อมูลเรา ทั้งหมดยืนยันว่าที่ไม่ได้ไปยื่นเสนอราคาไม่ได้โดนข่มขู่ แต่เป็นเพราะดูรายละเอียดโครงการแล้วไม่คุ้มทุน อยู่ห่างไกล หรือดูระยะเวลาทำงานแล้วไม่สามารถทำได้ทันตามกำหนด ส่วนบริษัทอื่นๆที่ไม่ได้ชี้แจงเหตุผล สอง เจ้า บอกว่าเป็นข้อมูลบริษัท แต่พร้อมชี้แจงถ้ามีหนังสือจากหน่วยงานประสานมา สอง เจ้า บอกว่าไม่รู้รายละเอียดการประมูลโครงการ ห้า เจ้าให้ฝากเรื่องเอาไว้ และมี สี่ เจ้า บอกว่าคนที่รู้ข้อมูลเขาไม่อยู่ และไม่รับฝากเรื่องด้วยนะ ให้ติดต่อมาใหม่ ยิ่งไปกว่านั้นมีหนึ่งเจ้าครับ รับสาย แล้วก็ถามเข้าไปนี่อยากจะถามอย่างนี้ครับทำไมสาเหตุที่คุณซื้อซองแต่ไม่มาเสนอราคาพอถามเสร็จไม่ตอบแล้ววางสายเลยฮะ และมีห้าเจ้าโทรติดแต่ไม่รับ และอีกเจ็ดเจ้าเบอร์มันไม่ตรงกับชื่อบริษัท เราลองไปฟังเสียงบางช่วงครับ
ค่ะว่าตอนนั้นที่ไม่ได้เสนอราคาไปทั้งนั้นที่ซื้อซองไปแล้วเนี่ยมันเพราะอะไรอะค่ะ
ครู่นะคะ
ค่ะ
สำนักข่าว สำนักข่าว พี พี ที วี ช่องสามสิบหก เขาถามว่าที่มีการยื่นซองประกวดไปในเรื่องของเกี่ยวกับกำนันนกอ่ะเขาบอกว่าที่ไม่ได้ยื่นเสนอราคาไปอ่ะเพราะอะไร เออ จะบอกว่า สำนักข่าว พี พี ที วี ช่องสามสิบหก เพื่อนจะถามเรื่องที่มียื่นซองประมูลไปรอบของเกี่ยวกับของต่อกำนันนกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ไม่มีอะไรรู้ อะไร
เนี่ยฮะ
อืม
พอถามคำถามเสร็จก็พยายามหันไปถามเพื่อน เนี่ยเขามาถามเรื่องประมูลกำนันนกอ่ะถามกันไปใช้เวลาแป๊บหนึ่งแล้ววางสายเลยไม่ตอบ เนี่ยฮะซึ่งข้อสงสัย ดี เอส ไอ กรณีที่มีบริษัทซื้อซองเยอะแต่เหลือประมูลจริงไม่กี่เจ้า ประเด็นนี้หนึ่งในบริษัทที่เราโทรไปเขาให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะไม่ได้แปลกอะไร เพราะการประมูลแบบ e-bidding มันซื้อซองง่ายครับคุณซื้อผ่านเว็บกรมบัญชีกลางได้เลย
อืม
ราคาถูกอย่างโครงการเนี้ย ที่เรากำลังยกตัวอย่างเนี่ย ค่าซื้อซองแค่ สามพัน จ่ายเงินที่ธนาคารแล้วก็สามารถดาวน์โหลดข้อมูลมาดูได้ทันที ทำให้ปกติเวลาเห็นประกาศโครงการอะไรก็ซื้อไว้ก่อน จากนั้นจะให้วิศวกรของบริษัทคำนวณค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการว่าคุ้มทุนไหม ถ้าคำนวณแล้วโอ้โหไม่คุ้มแน่ นะก็จะไม่ยื่นเสนอราคา เขามองว่าการประมูลงานวิธีนี้มันไม่สามารถที่จะมาข่มขู่บริษัทต่างถิ่นที่มาเสนอราคาได้นะ เพราะกว่าจะรู้ว่ามีบริษัทไหนที่เขาซื้อซอง มันก็ตอนเซ็นสัญญาแล้วดังนั้นคุณไม่มีทางจะรู้ก่อนครับว่าบริษัทไหนซื้อซองบ้าง
เรื่องไอ้เรื่องข่มขู่พี่ว่ามันมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมข่มขู่
อะไรนะฮะ
ซองขายซองต่อกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีโอกาส
อะไรนะครับ
เรื่องข่มขู่เรื่องการซื้อซองขายซองต่อ
ก็เขาไม่เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ ว่าใครซื้อบ้างนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าการซื้อระบบ e-bidding เนี่ย เขาซื้อได้ทั่วประเทศ ใครก็ซื้อได้
ค่ะ
ในในกรณีของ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 บริษัทผมนะฮะ
ค่ะ
ผมผมอ่านอ่านประกาศจากจากเอ่อ เอ่อ ประกาศจากระบบของกรม
อา
ซึ่งประกาศทั่วไป
ค่ะ
นะครับ ในในเว็บไซต์ แล้วก็เราก็อ่านเจอเจอเจอประกาศตัวนี้ เราก็ปริ้นใบใบใบซื้อ
ค่ะ
เขาบอกว่าการซื้อซองสามสิบกว่าแล้วเหลือแค่สามก็ไม่แปลกหรอกนะแต่ว่าที่เขาบอกมองว่ามันแปลกไม่ปกติเนี่ยก็คือเคสที่ว่าเสนอราคาแล้วเฉียดราคากลางหลักพัน ผู้รับเหมาบอกว่าน่าจะเป็นวิธีการได้งานรัฐแบบคัดเลือก ช่วงหนึ่งกรมบัญชีกลางเคยมีหนังสือเวียนให้หน่วยงานรัฐไปเฟ้นหาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในพื้นที่แล้วเลือกมาอย่างน้อยสามเจ้าให้มาเสนอราคาทำให้ที่ผ่านมามีการเลือกพรรคพวกตัวเองมามองว่าเป็นการจงใจฮั้วประมูลฮะ
ไอ้ที่สามรายเนี่ยผมถามว่าหน่วยงานรัฐเนี่ย มันก็ไปคัดเลือกมา ไอ้หน่วยงานรัฐ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นอบตเทศบาล
ค่ะ
อบจ
อืม
เขาก็จะเลือกพรรคพวกเขาเข้ามา
ค่ะ
เสนอ ซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยผมก็ ร้องเรียนไปที่กรมบัญชีกลางเหมือนกัน
อืมคือแบบพวกเนี้ยมันเสี่ยงถูกไหมคะเสี่ยงที่มันอาจจะ
มันไม่ใช่เสี่ยงแล้วมันฮั้วเลยแหละ
<laughs> โอ้พี่ใช้คำว่าฮั้วเลยเหรอ
ฮั้วเลยครับแล้วก็ไม่ถูกต้องด้วยครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเกิดการทุจริต
ผู้รับเหมารายนี้ยังบอกอีกนะครับว่าส่วนตัวเองก็ไม่ชอบวิธีการแบบนี้เพราะมองว่าเป็นการกีดกันไม่ให้แข่งขันประมูลงานอย่างเสรีส่วนกรณีที่เกี่ยวข้องกับบริษัทกำนันนกตนเองได้รับเอกสารจาก ดี เอส ไอ เชิญเข้าไปให้ข้อมูลแล้วก็พร้อมจะไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เหมือนกันครับ
อืมบอกว่าส่วนใหญ่ที่ต่างกันหลักพันนิดหน่อยนิดหน่อยก็จะเป็นแบบเฉพาะเจาะจงเป็นแบบคัดเลือกก็เลยอ่ะหยิบมาสามบริษัทนี้
อื ม ก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดี
อ่า